คนปิดเทอมนี้ต้องมาเล่นเกมนี้เลย เกม Dragon Nest Rebirth of Legend เป็นเกม MMORPG ที่กำลังเปิดใหม่และมาแรงสุดๆในตอนนี้ เรามาดูตัวละครภายในเกมกัน ก็จะมีนักเวท สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงได้ด้วยเวทมนต์ มีนักรบมาพร้อมทักษะชาร์จ มีความโดดเด่นด้านการต่อสู้ระยะประชิด ธนู เชี่ยวชาญการโจมตีระยะไกล นักบวชสามารถผสมผสานการโจมตีและการป้องกัน ส่วนตัวละครที่ชมพูชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นนักเวทเลย เพราะว่านักเวทจะพกไม้เท้าเป็นอาวุธ และก็พกหนังสือเวทมนต์มีตุ๊กตาและลูกแก้วเวทมนต์เพื่อใช้ในการโจมตีสนับสนุน ดูสิทุกคน น้องดูเท่สุดๆ และแข็งแกร่งสุดๆเลย เราไปตะลุย dungeon สุดมันกำจัดบอสที่แข็งแกร่ง แถมบอส dungeon ยัง drop ของเยอะมากๆ ยิ่งบอสเลเวลเยอะของ drop ยิ่งเยอะ แถมระบบในเกมก็ยังมี มีระบบสลับตัวละคร และมีระบบปรับปรุงไอเทม แถมเรายังมีระบบ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟ สามารถเข้าร่วมแข่งขันตามเลเวลกับผู้เล่นจากทั่วโลกได้อีกด้วย เกมน่าสนุกขนาดนี้ ทุกคนต้องรีบโหลดมาเล่นแล้วชบูรอเล่นกับทุกคนอยู่นะ มาเล่นด้วยกันนะ